การอบรมครูแกนนำการใช้หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน สู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leaders for SDGs จุดอบรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระหว่างวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2564 ณโรงแรมเวลาดี
ได้ตระหนักรู้ร่วมกันนะคะว่าการที่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเจ้า
จังหวัดอุดรธานี
SDG เนี่ยมันจะส่งผลต่อสังคมแล้วก็ส่งผลต่อโลกอย่างไร
กระตุ้นให้กับโรงเรียนในเรื่องของการสร้างเครือข่าย
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน สู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน OBEC Young Leaders for SDGs โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาครูยุคใหม่ให้มีความรู้และทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แนวใหม่สำหรับการไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สามารถประยุกต์ใช้แนวการจัดกิจกรรมสู่ชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้เป็นคุณครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จำนวนทั้งสิ้น 44 คน
ถ้าเราพูดถึงเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน แน่นอนว่าก็ต้องมีทักษะของการเป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนี้ดีหรือเปล่า
มีวิทยากรแกนนำจากหลายสังกัดจำนวน 12 คน ถ่ายทอดความรู้และจัดกิจกรรมตามหลักสูตร พัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน สู่การเป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
นอกจากจะให้ความรู้แล้ว มันยังให้ เราแต่ละคนเนี่ยดึงศักยภาพออกมา แล้วก็ใช้ศักยภาพตรงนั้นในการให้feedback ต่อเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TAP Model ไม่ว่าจะเป็น 5P
ได้เทคนิควิธีการหลายอย่างมากๆรวมไปถึงแบบโมเดลต่างๆครับ คือผมเป็นคนชอบทำวิจัยครับ ก็อยากจะเอาไปทำวิจัยต่อไปจัดการเรียนการสอนแบบวิจัยในชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับต่อครับผม
ให้ศึกษาให้มันเข้าใจอย่างแน่ชัดว่า แต่ละ goal นั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะเอามาปรับใช้ยังไงค่ะ
20 วินะครับ
แต่จริงๆแล้วนะครับ นักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน
โครงการเป็นไปตามวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของสพฐ โดยการสร้างคุณภาพทุนมนุษย์สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นพันธกิจหลักคือ การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน มีความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21